สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ แล้วเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาจำนวนเจ็ดสิบสองรูปและพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสามธรรมจำนวนห้ารูปรวมจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดรูปถวายพรพระ ทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนจนครบเจ็ดสิบเจ็ดรูปทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งเรื่องสัจจธรรมกถาพระสงฆ์ถวายพระพร จบแล้วทรงพระราชอุทิศปล่อยปลาซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปล่อยปลาณท่าราชวรดิต จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบเจ็ดสิบเจ็ดรูปทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายบ็อกดันบาเดียเอกอัครราชทูตโรมาเนียประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางอันดาบาเดียภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
Uh,
เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส โครงการทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ดำเนินการด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลและจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมามูลนิธิจัดสรรทุนพระราชทานทุกปีเพื่อให้นักเรียนที่มีฐานะยากจนมีความประพฤติที่ดีมีความสามารถได้รับโอกาสในการศึกษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญสายอาชีพจนถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่าพร้อมมีระบบดูแลและพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุนพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่านนางดีนาเอซิเลียโบลูเตเซการาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูกรุงลิมาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเปรูมีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐเปรูมีสัมพันธไมตรีอันดีมายาวนาน และที่สำคัญยิ่งคือการประชุมสุดยอดเอเปกที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีที่ผ่านมาได้ยืนยันถึงแนวทางการพัฒนาที่รุดหน้าของความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทความร่วมมือระดับภูมิภาคข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยกระดับความสัมพันธ์ฉันมิตรและร่วมกันสร้างโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานศิลปะการกุศลมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานศิลปะการกุศลมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์รามารักษาศิลป์ส่งต่อความสุขสานต่อการให้ผ่านงานศิลปะซึ่งมูลนิธิรามาธิบดีจัดขึ้นได้รับการสนับสนุนผลงานศิลปะจากนายทัชพงศ์ประเวศวรารัตน์อดีตประธานกรรมการบริษัทชีปโก้จำกัดมหาชนหลังจากเก็บสะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปี เป็นผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทยทั้งศิลปินระดับปรมาจารย์ศิลปินระดับตำนานและศิลปินร่วมสมัยทั้งภาพวาดและประติมากรรมรวม หกสิบเจ็ด ชิ้น สำหรับนำมาจัดการประมูลเพื่อนำรายได้ร่วมสมทบทุนโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีและย่านนวัตกรรมโยธีเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีและมีประสิทธิภาพให้กับคนไทยจะเปิดให้เข้าชมผลงานศิลปะจนถึงวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นวันประมูลผลงานศิลปะจัดขึ้นที่ห้องนิทรรศการหลักชั้น เก้า หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติโดยกราบทูลเชิญพระราชวงศ์เพื่อเสด็จเข้าร่วมงานและเชิญผู้เข้าร่วมงานทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายต่างประเทศพร้อมคู่สมรสเช่นประธานองคมนตรีองคมนตรีข้าราชการในพระองค์ชั้นผู้ใหญ่ประธานรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและเลขาธิการวุฒิสภาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยประธานสภาสมาคมต่างๆประธานมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ปีนี้มีการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุดเทวฤทธิ์ประสิทธิพรจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีของวงดนตรีซิมโฟนีออเคสตราจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระวโรกาสให้พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เฝ้าถวายสักการะและรับประทานพระโอวาท เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานพระวโรกาสให้พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์โดยได้รับพระราชทานหิรัญญบัตรเครื่องประกอบสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศผ้าไตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าถวายสักการะและรับประทานพระโอวาทตามธรรมเนียมคณะสงฆ์ ในการนี้ประทานพระโอวาทความตอนหนึ่งว่าต่อไปนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านก็ดีสาธุชนทั้งปวงก็ดีต่างจะออกเรียกนามขานท่านว่าท่านเจ้าคุณบ้างพระเดชพระคุณบ้างหรือใต้เท้าบ้างคำเหล่านี้ฟังดูช่างไพเราะและเป็นการยกย่องอย่างเต็มภาคภูมิขอให้ทุกครั้งที่ได้ยินถ้อยคำเรียกขานเช่นนี้จงคิดตักเตือนตนด้วยตนเองว่าท่านเป็นผู้มีพระเดชพระคุณเป็นเจ้าแห่งคุณหรือมีคุณธรรมอย่างสูงมากพอที่ชนทั้งหลายจักเทิดทูนถึงขนาดใช้ถ้อยคำยกใต้เท้าของท่านไว้เหนือเศียรเกล้าของเขาแล้วหรือไม่ ถ้าคิดทบทวนเช่นนี้เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจอยู่เสมอๆท่านจักไม่ประมาทที่จะภาคเพียรเพิ่มพูนคุณธรรมสัมมาปฏิบัติมั่นคงในศีลาจารวัตรอันจะเป็นหนทางให้ตัวท่านเองและหมู่คณะประสบแต่ความเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่บริเวณประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้แทนภาคประชาชนและจิตอาสาเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ อีกสักครู่พบกับคุณพิมพิมลและคุณวันวิสา ดิฉันวันชนกสังคเวช สวัสดีค่ะ